ชียงราย ปภ. ส่งสิ่งของทางอากาศช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม เวลา 09.00 น. วันที่ 25 สิงหาคม 2567 สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงราย ได้นำสิ่งของอุปโภคบริโภคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย โดยการลำเลียงทางอากาศทางเฮลิคอปเตอร์ ปภ. 32-01 ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ซึ่งได้รับการสนับสนุนเครื่องอุโภคบริโภคจาก ฝูงบิน 416 กองทัพอากาศ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงราย และภาคเอกชน โดยได้บินจากสนามบินฝูงบิน 416 ตำบลรอบเวียง อำเภอเมือง ไปรับสิ่งของที่โรงเรียนศรีสว่าง อำเภอเทิง ก่อนจะนำไปส่งมอบให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัย ที่โรงเรียนบ้านปางค่า อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย โดยมีผู้ประสบภัยมารอรับสิ่งของอุปโภคหลังจากถูกตัดขาดจากพื้นที่ภายนอก สำหรับจังหวัดเชียงรายมีพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยเป็นบริเวณกว้าง การช่วยเหลือเป็นไปอย่างยากลำบาก ทางจังหวัดเชียงรายจึงได้ประสานเฮลิคอปเตอร์จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเพื่อลำเลียงสิ่งของช่วยเหลือประชาชน และติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ประสบอุทกภัย ในจุดที่รถยนต์ไม่สามารถเข้าถึงได้